สัญญาซึ่งจะตกลงส่งเบี้ยประกันตามประมวลกฎหมายคนที่ส่งเบี้ยประกันคือ ผู้เอาประกัน <laughs> เนี่ยเราสามารถ ออนไลน์กับตัวแทนได้นะคะตัวแทนก็มาถามเนี่ยหัวหน้าอยู่ที่นี่ก็ช่วยเหลือตัวแทนได้เห็นไหมคะแล้วก็มีเวลาทำอาหารค่ะมีเวลาเทรดหุ้นด้วยนะคะคือถ้าไม่เดินทางเนี่ย แทบไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเนาะเพราะว่าเราใช้ออนไลน์นะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะ เป็น digital agency นะคะ มา ขายประกันออนไลน์เนี่ยมีเวลาฟังเพลงมีเวลากินมีเวลาพักนะคะเพื่อนๆก็มาสมัครได้ค่ะของหน่วยอัศวิน 52A88 ทีมเป็น digital agency ค่ะเรียนรู้ออนไลน์ทำงานออนไลน์แทบ 100% ค่ะ นายชอช้างชอชิงจูงใจทำประกันรวมทั้งชักชวนชอช้างเสนอทองคำ2 สลึง ผิดจรรยาบรรณเพราะเสนอให้ทองคำเพื่อจูงใจ รูปแบบหนึ่งของการชอช้างชอช้างไม่ผิดชอช้างและนายชอช้าง ผิด นี่ก็ตัวแทนคือออนไลน์เนี่ยมันจะได้ทั้งภาพและเสียงนะคะ คือถ้าไม่เข้าใจก็โทรหาหัวหน้าแล้วก็ มีภาพให้สื่อสารด้วยเพราะว่า สิ่งที่สมองอะการสื่อสารของสมองคือ ใช้ ภาพเนาะสมองจะสื่อสารด้วยภาพเพราะฉะนั้นสมัยนี้มันมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์แล้วก็มีทั้งภาพและเสียงโดยทั่วไปในสัญญาเพิ่มเติมการประกันสุขภาพนั้นบริษัทจะไม่จ่ายผลประโยชน์ให้กับผู้เอาประกันสำหรับการรักษา พยาบาลในฐานะคนไข้ในหากผู้เอาประกันภัยเจ็บป่วยภายในกำหนด อ๋ออันนี้ตอบไปแล้ว เราก็ delete เนี่ยมันสามารถลบทิ้งได้มันจะได้ไม่ต้องมาเปลืองสมองเรานะคะเนี่ยคือสมองเนี่ยไม่ต้องจำอะไรที่แบบว่าเราค้นหาได้ไอน์สไตน์บอกอย่างนั้นกรณีใดบ้างที่บริษัทปฏิเสธการจ่ายทุนประกันชีวิตปกปิดข้อเท็จจริงฆ่าตัวตายผู้เอาประกันถูกผู้รับผลประโยชน์ฆ่าตายผู้เอาประกันฆ่าตัวตายภายใน1ปีอันนี้นะคะบริษัทไม่จ่ายค่ะก็คือผู้รับผลประโยชน์เป็นคนฆ่านะคะแล้วก็ ผู้เอาประกันนะคะฆ่าตัวตายนะคะฆ่าตัวตาย ภายใน1ปีนะคะแล้วก็ เสร็จแล้วก็ทีนี้ อันนี้ตัวแทนก็กังวลส่งตามได้ค่ะ คือออนไลน์อ่ะตัวแทนก็กังวลว่าเช็คชื่อออกแล้ว <laughs> ทำไม่ทัน ข้อกำหนดในการพบลูกค้าตัวแทนต้องปฏิบัติอย่างไรแจ้งชื่อแสดงแจ้งชื่อนำ แสดง ใบอนุญาตตัวแทนใบอนุญาตตัวแทนเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบออนไลน์ไงคือข้าเจ้าก็บัตรตัวแทนอยู่ไหนก็ไม่รู้อะค่ะข้าเจ้าก็ใช้ ออนไลน์อะเนาะก็เลยมันมีแอปพลิเคชันออนไลน์ให้อยู่แล้วค่ะเราก็ไม่ต้องมานั่งแบบ พกบัตรตัวแทนบัตรอยู่ไหนก็ไม่รู้ สบายชีวิตปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะสบายนะคะตัวแทนประกันชีวิต จะต้องแนะนำให้ผู้ประกันภัยกรอกข้อความในใบคำขอเพื่อช่วยเหลือให้ทำประกันชีวิตตามความต้องการ ถูกต้อง เปิดเผยข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญเรียกเก็บค่า ไม่ปฏิเสธรับประกันปกปิดข้อเท็จจริงเปิดเผยข้อเท็จจริงเรื่องที่บริษัทได้รับรู้อาจทำให้ เปิดเผยข้อ ที่จะทำให้เรียกเก็บ หากเรียกเก็บเบี้ยเพิ่มเติมพิเศษหรือปอกปัดไม่รับประกัน หรือไม่ปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธการรับประกัน เปิดเผยค่าเปิดเผย อันนี้ คืออย่างเงี้ยตัวแทนเขามีปัญหาเนาะเขาก็ยัง มาถามหัวหน้าได้เนาะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยถามอย่างนี้ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่า หัวหน้าอันนี้ไม่ได้อันนี้ เสร็จแล้วก็ เนี่ยช่วยเหลือ ตัวแทนได้ อันนี้การ ใช้สิทธิ์บอกเลิกภายใน15วัน วันที่ ลูกค้าได้รับกรมธรรม์15 วัน ตัวแทนก็เหมือนลูกเนี่ยเขาให้ส่งแล้วให้ส่งแล้วเนี่ยต้องถ่ายรูปส่งด้วย <laughs> ตัวแทนก็กังวล หัวหน้าก็โอ้ยต้องดูมือถือตลอดคนน่ะคิดว่าหัวหน้าเนี่ยไม่ทำงานเนาะตัวแทนบางคนนะหาว่าหัวหน้าไม่ทำงานหารู้ไหมโอ้โห หัวหน้าไม่ได้ว่างเลย ตัวแทนประกันชีวิต กล่าวถูกต้องถ้าตัวแทนให้ผู้ประกัน ถ้าตัวแทนแนะนำสาระสำคัญ อันที่วน เนี่ยคือการสื่อสารนะบางทีเราคิดว่า ตัวแทนเข้าใจเนาะมันก็ไม่เข้าใจเราก็จะต้องแบบว่า สื่อสารให้ถูกเนี่ยชอบมากเลยคือออนไลน์อ่ะ เราสามารถที่จะ บอกให้ตัวแทนว่าข้อไหนข้อไหนได้ไงเนี่ย ตัวแทนกังวล สัญญา นายชอช้างชอเชง วงให้ตัวแทน วงให้เรียบร้อย เหลือข้อ6เหลือข้อ6ข้อ6ข้อ6อยู่ไหนวะ ข้อ6ไม่ส่งมา เหลือข้อ6สัญญา สัญญา สัญญาประกันชีวิตเกิดขึ้นเมื่อใดเกิดขึ้นเมื่อผู้รับ เกิดขึ้นผู้รับผลประโยชน์เกิดขึ้นเมื่อผู้ประกันตกลงรับข้อเสนอที่ขอเพิ่มเบี้ยต่ำกว่ามาตรฐานและผู้ประกันตกลงตามที่ เสนอมาผู้ประกันตกลงตามที่บริษัทเกิดขึ้นเมื่อผู้รับประกันภัยตกลง รับประกันภัยตามคำเสนอ คือผู้รับ ประกันภัย ตามคำเสนอของผู้เอาประกันเกิดขึ้นเมื่อผู้รับประกันภัยออกกรมธรรม์แล้ว ขอไข่คอควาย ก็คือ มันจะเกิดขึ้นเนาะเมื่อ ผู้รับประกันภัยคือบริษัทประกันรับนะบริษัทประกันรับแล้วก็เป็นข้อเสนอที่ บริษัทประกัน นำเสนอให้หรือบางทีเบี้ยมีเบี้ยเพิ่มเติมพิเศษเบี้ยต่ำกว่ามาตรฐานอย่างเงี้ยค่ะแต่บริษัทประกันก็ต้องพิจารณาแล้วก็รับแล้วแล้วก็ลูกค้าเซ็นชื่อแล้วอะค่ะ ถึงจะแบบว่า ถึงจะแบบว่าเรียบร้อยนะคะก็เป็น แบบนี้นะคะ เนี่ยก็ทำงานส่งให้ตัวแทนเรียบร้อยละแล้วตัวแทนแล้วหัวหน้าก็มีเวลาเช็คหุ้นนะคะ โอ้เนี่ยเรามีเวลาเพราะว่าทีมเราอะเป็นแบบออนไลน์ไลฟ์สไตล์ค่ะเป็น digital agency นะทีมอัศวิน 52A88 ทีมค่ะ เรา หาเงินหากินการออนไลน์แล้วก็อบรมอ่ะก็อบรมแบบออนไลน์ได้ค่ะ เพราะบางครั้งอ่ะการที่คุณเดินทางมาอบรมที่บริษัทอะค่ะค่าใช้จ่ายมันแพง แพงกว่าที่คุณนั่งอบรมที่บ้านหัวหน้าก็จะพยายามหาคอร์สหาอะไรที่อบรมกับคปภ.แล้วก็ ยื่นเพื่อขอรับใบอนุญาตตัวแทนผ่านออนไลน์ให้กับตัวแทนโดยที่ไม่ต้องพึ่งบริษัท AIA นะคะเพราะว่าบางทีตัวแทนต้องเดินทางมาอบรมที่